แมวเหมียว แมวเหมียวครับ แมวเหมียวทุกๆ เหมียว ไปเดินเล่นกับหลวงปู่ก่อนเร็ว เดินเล่นหลวงปู่กันไป ไปเดินเล่นหลวงปู่ ไปดูหญ้า นี่ดูหญ้านี่ หญ้าตำแยแมว <laughs> ตำแยแมวหรือว่ากัญชาแมวครับ เดี๋ยวหลวงปู่จะเก็บให้ไว้นั่งแทะรากมาเล่นเนาะ ครับ เดี๋ยวไปเดินเที่ยวก่อน เดินเที่ยวในวิหารก่อนนะครับ ไป เดินเที่ยวในวิหารก่อนครับ เดินสำรวจสิ มีอะไรเสียหายไหม กิ่งไม้แห้งตกใส่พระหรือเปล่า มาดูกันแล้ว อ้าว เหมียวเหมียวมาเดินดูกันแล้ว โอ้ มาไหม มากันไหม มีใครมาบ้าง มาดูกันเลย มากันแล้ว มากันแล้ว แมวแมวทั้งหลาย เดินไปกับหลวงปู่ เดินดูรอบๆ วัด ธรรมชาติแสนงาม ธรรมชาติแสนดี เหมียวเหมียวน้องพี่มาเดินเล่นด้วยกัน สุขสันต์สบายใจ เหมียวเหมียวพุทธสถานวัดโป่งชัย แจ้ห่ม ลำปาง อ้าว มาถึงตรงนี้แล้ว หยุดก่อน หยุดก่อน ไหว้พระก่อนครับ หยุดก่อน ไหว้พระกันก่อนนะครับ เด็กวัดทั้งหลาย น้องนั่งลง นั่งลงให้เรียบร้อยครับ นั่งลงให้เรียบร้อย ไหว้พระก่อนครับ ไหว้พระก่อน ไหว้พระแล้ว สาธุ สาธุกันนะ สาธุ สาธุก่อน เด็กๆ ทั้งหลาย สาธุก่อนครับ สาธุพระก่อนครับ <laughs> นั่งลงครับ นั่งลง นั่งลงค่ะ หันหน้ามาทางนี้ครับ หันหน้ามาทางพระ หันหน้ามาทางพระแล้ว หันหน้ามาทางพระครับ หันหน้ามาทางพระประธานในวิหารเนาะ ในวิหาร กราบ สาธุ <laughs> ฟังรู้เรื่องไหมครับ ฟังรู้นะ กราบนะ ครับ เราทำดี สร้างคุณงามความดี ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นมนุษย์ หรือว่าเกิดเป็นเทวดาเนาะ แล้วแต่ใครทำกุศลอย่างไร อธิษฐานเอานะครับ ขอเกิดเป็นแมวชาตินี้ชาติสุดท้าย ชาติหน้าเราจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา จะได้สร้างคุณงามความดีกันต่อไปครับ ครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็นำภาพความน่ารักของน้องๆ เหมียว เหมียวรุ่นพี่ เหมียวรุ่นน้อง เหมียวรุ่นเล็ก ขึ้นมาเดินเล่นกันบนวิหารพุทธสถานวัดโป่งชัยแห่งนี้ ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน <laughs> น้องเล็กขึ้นตามพี่ไปแล้ว น้องทองกับน้องสำริด ทองกับสำริดขึ้นตามพี่ไป พี่บุญนั้น พี่บุญชิดกับพี่บุญส่ง ข้างล่างนี่มีน้องทรัพย์ทวี พี่ทรัพย์ทวี น้องทอง น้องเงินขึ้นไปด้วยแล้ว เด็กน้อยเขาชอบขึ้นที่สูงกัน พี่ๆ อยู่ข้างล่าง พี่บุญทอง พี่พรขาว พี่พรทองแดง ศรีสุดา อยู่กันตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป ขอคนทุกท่านโชคดีมีความสุขทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ ใครมาด้วย อุ้ย